โรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจัญไรวิวัตเยสัพพะทานังสัพพะลาภังภวันตุเม
สวัสดีครับ ท่านผู้ชมและ FC ที่เคารพทุกท่านครับ
รักขันตุสุรักขันตุสาธุ
พบกันคลิปนี้
ตีกล้องให้ได้เด้อพญไทยยกเท
14 เมษายน 2567 ครับ
เพราะว่า พระวันตุเตพญพันแล้วก็มุ่งโหลดไม่เนี่ยล่ะทั้งนั้นก็มุ่งไปเรื่อยๆ
ยังอยู่กับบรรยากาศเทศกาลสงกรานต์ครับ
แล้วเราจะรอดนี่ โอ้ได้ยินอยู่
โอ้ FC หลายครับเมื่อนี้
เสียงไม่ดังอยู่ แต่ว่ามีเสียงไม่ลึก พระวันตุเตละมุ่งโหลดยามปฏิพัฒน์จบยามใดก็มุ่งไปเลยครับ
เทศกาลสงกรานต์ต้อนรับผ้าป่าครับ
พี่น้องเราก็สงสัยเป็นหยังคือเป็นการไก่เม่นที่เอาสับเปลือมันต้องให้มันสมเนื้อสม
พิกัดบ้านแฝกตำบลหันโจด อำ
จริงด้วย
เภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นครับ
หนังเรื่องนี้มันต้องอยู่กับเมียนเด้ใช้ไปใช้มาก็จะเปิดประตูออกจากเมียนนั่นแหละประตูเล็กไปนั่งจ้องกองอยู่ห้องนี้นั่งเด้อล่ะ
พาเบิ่งบรรยากาศภายในครับ
ยิ่งเดี๋ยวรักษาอยู่สมน้ำสมเนื้อล่ะ พี่น้องเบิ่งเด้อ3 ทุ่มกว่าๆหรือ เวลานี้ล่ะนะครับกำหนดเวลาของท่านใดดอกเพิ่นเศร้า ทำพิธีตอนไหนก็ใช้ตอนนั้นล่ะเอานิมนต์ครับ
สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันตเยสัพพะทานังสัพพะลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุ
พี่น้อง ทางไก่เด้อข้าวต้มเอาไปแล้วนะครับห้องน้ำเขาอยู่ตั้งตะวันตกศาลาล่ะ ห้องน้ำมีห้องเดียวมีห้องเดียวแต่ว่าห้องหลายห้องอยู่ ใช่ก็มีหญิงก็มีเขียนไว้นะครับแต่ว่าถ้าไปพร้อมกันนี่ว่าต้องรอว่าแต่หญิงว่าใช่เด้อนะครับห้องใดว่างเขาเลย นะครับผู้หญิงห้องผู้ชายเต็ม ผู้หญิงผู้ชายห้องผู้หญิงเต็มนะครับกันว่าง กับเขาไปโลดนะครับไปยืนจนหน้าบูดหน้าแดง บิดเบี้ยวอยู่หันรอแต่ห้องเจ้าของสิออกมานะครับอย่าไปรอดจนปานนั้นห้องได้ว่างก็เขาไปโลดนะครับใส่ไปเลยน้ำน้องก็สะดวกสบายอยู่ดอก จากโคกเขานะครับถ้าน้ำบ่ไหลห้องใดก็สร้างโจ กรรมการโจพญเทเรื่องนั้นล่ะเบิ่งเด้อห้องน้ำผู้เห็นมาเป็นกดมาเป็นฮะแล้วก็เดี๋ยวกดไปเลยนะครับห้องน้ำก็ บ่เสียดอกแต่ว่ามันก็สิหลุดสลักมันอยู่ทางในเดี๋ยวสร้างเพิ่นสิไปเบิ่งดอกนะครับสำหรับห้องน้ำนะครับสำหรับอาหารการอยู่การกินเด้อข้าวต้มนะครับทางแม่ครัวเฮาเฮ็ดต้มไว้ตั้งแต่บ่าย 2บ่าย 3พุ่นล่ะ คิดว่าพี่น้องสิออกมานะครับคนละคนก็บ่ทันได้กินข้าวกินน้ำกันจังซี่นะครับฝากฟังในงัวในควายก็รีบเร่งออกมาทางวัดนะครับเวลาที่เพิ่นกำหนดไว้นะครับประมาณ5 โมงกว่าๆนะครับก็คือพร้อมนะครับพระพุทธเจ้าเพิ่นเดินทางมาพร้อมครบองค์นะครับพิธีตั้งศาสนาเฮาก็จังสิได้เริ่มขึ้นนะครับช่วงนี้พี่น้อง อยู่ในบ้านก็กำลังทยอยกันมาเรื่อยๆนะครับก็เพิ่นก็บอกบุญกันไปนะครับสายบุญนะครับว่ามื้อนี้นะครับทางบ้านแฝกของเฮานะครับหลังจากที่เมื่อวานนะครับได้ฉลองพระยศนะครับพระครูจันโทของยังผู้แล้ว นะครับ การประชาสัมพันธ์บอกบุญกัน เพิ่นก็สิบอกกันไว้แต่เมื่อวานพุ้นล่ะ คันบ่บอกไว้แต่เมื่อวานนี่ พี่น้องบ้านสะน้อย ที่เห็นพี่น้องบ้านเราอยู่นี่ เพิ่นต้องรู้แล้วล่ะตะวัน รู้ฮอดเวลาพุ้นล่ะ พี่น้องบ้านสะน้อยไปไสมาไสเพิ่นไปดีอยู่เด้ ตามที่เบิ่งอยู่นี่ ไปรับพระยศตั้งแต่สารคาม พี่น้องบ้านเราก็ไปนำ ห้าคน หกคน 10 คน รวมกันทั้งสองบ้านนะครับ เพิ่นก็สิทราบข่าวติดตามสายบุญมาแต่พุ้นล่ะนะครับ สำหรับพี่น้องบ้านสะน้อยนะครับ มื้อคืนนี่เพิ่นมาเบิ่งหมอลำนำบ่บุนะครับ หลายคนมานั่งพี้ก่อนแม่จิต อาการหยังตั้งแต่ ผอ. เฮานี่ล่ะ นั่งอยู่หน้าผมนี่ล่ะ ลาวเย็นตลอดเด้ ผอ. กิรกิจเนาะ ลาวดีใจเด้ ภาคภูมิใจนะครับ มาเห็นบ้านเมือง บ้านเกิดเมืองนอนของเรา บ้านฝังไทแห่ บ้านแพสายบุญอยู่นี่นะครับ เป็นการเป็นงานนะครับ เราติดตามตลอดเด้ ผอ. นะครับ เป็นยังไงเราติดตามตลอด แม่บ้านเราเด้ แม่บ้านเราไปคนปูก็ส่งไลน์ไปเด้ แม่บ้านเราไปสวนหัวก็ส่งไลน์ไป ไปเฮ็ดหยังแม่พิมพ์เราส่งตลอดนะครับ ข่าวสารบ้านเมือง พี่น้องบ้านแฝกเฮาเฮ็ดงานเฮ็ดการกิจกรรมอันนั้นใดเราเห็นเบิด เราฮู้เบิด ผู้ใดไปจั่งใดมาจั่งใด ผู้ใดออกซอกออกตามประตู ผู้ใดไปวัดไปวา ผู้ใดอยู่บ้าน ผู้ใดกระทำอันไหนใดเราฮู้เบิด ส่ำเรามีตาทิพย์ญาณทิพย์คือกันเด้ ผอ. น้อยของเฮานะครับเนาะ ผอ. เกรตกิจ สอนฤทธิ์นะครับ ประสบความสำเร็จในชีวิตของเราล่ะ 08 ใน 09 2 ปี 3 ปี แล้วเกษียณอายุราชการแล้วล่ะ ตามผมเบิ่งอยู่นี่ คาดเดาไปซื่อๆ เด้ ถ้าว่าเป็นหมู่กันกับนาการพะโลงหมอนนะครับ เป็นกับหอยเลี้ยง ก็สิอยู่ประมาณ 08 09 นะครับ อายุราชการก็คงสิยังอยู่ประมาณ 2 ปี 2 ปี 3 ปีนี่ล่ะนะครับ แล้วก็ได้รับใช้ชาติ ปีเราได้ร่ำได้เรียนมานะครับ ส่วนบุญนำนะครับ สำหรับครอบครัวของนายเอกเด้อ ลูกหลานบ้านโกนิกาบนะครับ ครอบครัวเราเป็นคนสองร่างเนี่ย ร่างหนึ่งอยู่โกนิกาบ ร่างหนึ่งอยู่บ้านแฝกนะครับ จิตใจนะครับ แต่ว่าส่วนมากแล้วเบิ่งนี่เราสิหนักมาทางบ้านแฝกเฮาหลายกว่าอยู่ดอก ว่าตาตูนเป็นท่านนะครับ เห็นแล้วว่าทำบุญนำโลดนะครับ วังเฮ็ดศาลาว่าหั่น แล้วก็ได้มาซอยนะครับ ทำบุญกับพี่กับน้อง ชาวบ้านแฝกของเฮานะครับ เป็นจำนวนเงินนะครับ 500 บาทนะครับ สำหรับครอบครัวของท่านคุณพ่อเอก พ่อใหญ่เอก พ่อเอกนี่ล่ะ เอิ้นง่ายๆ เอิ้นพี่น้องเฮาได้ฮู้จักนะครับ อายุเราก็น่าสิเข้าหลักสี่แล้วล่ะ บ่สามก็สี่แล้วล่ะ ก็สิสมควรเอิ้นพ่อ สรรพนามไปได้แล้วล่ะนะครับเนาะ ตามทางเว้าตามคำจาคุยกันนะครับ เพิ่นว่าถ้าอายุ 40 ปีขึ้นไป แล้วก็สมควรสิเอิ้นพ่อเอิ้นแม่ได้นะครับ กัน 50 60 ก็สิเป็นคุณพ่อคุณแม่ไปนะครับ อันนี้คือการเรียกกระทำ
สีเลนะสุคะติง ยันติ สีเลนะโภคะสัมปทา สีเลนะนิพพุติง ยันติ ตัสมา สีลัง วิโสธะเย
Cittā parittaṃ bhaṇantu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu.
Tena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ,
etena
saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu.